สวัสดีครับ
แจ็คขอเข้าเรื่องเลยได้ไหม
ยินดีครับ
เรื่องมดดำ
ครับผม
ที่ ที่พูดในรายการว่าแจ็คเป็นคนบอกมดดำให้รู้ตัวว่าดิวเป็นคน
ครับ
unfollow ไอ จี ใช่ไหมคะอันนี้เราทราบจากไหนเอ่ย
ใครนะฮะ
ดิว
ดิว
หมายถึงใครบอกนะฮะ
แม่มดบอกว่าว่าเธอไปเล่าให้เขาฟังว่า
ฮะ อ๋อดูในข่าวใส่ไข่แล้วครับจริงๆจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่องข้อมูลอะไรตรงนี้ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ไม่ได้รู้เบื้องต้นรายละเอียด detail ทั้งหมดเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วงเนี้ยเลี้ยงลูกอย่างเดียวถ้าใครถ้าใครตามผมมานะฮะแล้วก็รวมถึงเราก็จะทำงานอย่างอื่นที่ที่เรารู้สึกว่าอ่าควรจะไปโฟกัสก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าแค่เลี้ยงลูกหรือแบบอ่าทำงานนี่ก็ชุดใหญ่แล้วครับก็เลยจะไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่ครับผม
แล้วจริงแจ็คเป็นนไปบอกไหม
ไม่ได้บอกครับ
เอาแสดงว่าเราไม่บอกอ้าวแต่มดแดง
แล้วแม่มดต้องมา
หมายถึงแม่อาจจะรู้จักผมว่าแบบว่าเออส่วนใหญ่แบบตามที่เขาพูดในข่าวไข่อะครับว่าแบบว่าเขาก็ไม่ได้เขาก็ตามส่วนใหญ่ก็ตามไอจีผู้ชาย ที่ที่ในในในข่าวไข่อะนะครับแล้วก็เราก็ดูในข้อมูลจริงๆคือเราอะสนิทกับคุณแม่มดอยู่แล้วเพราะว่าก็ทำงานร่วมกันกระชาพาพาไปมูแล้วก็รวมถึงแฉอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วเรื่องรายละเอียด in detail เนี่ยก็คือเป็นผู้ใหญ่เขาจัดการนะครับ
เพราะคนเลยเข้าใจไงเข้าใจไปว่าแบบเออแจ็คเป็นคนมาบอกนะมาดามถึงรู้ตัวว่าแบบดิว
โอ้ย ไม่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 กล้าไปยุ่งเรื่องคนอื่นเลยครับเพราะว่าเรื่องตัวเองยังไม่
ดิวเป็นคน unfollow
ไม่รอดไม่รอดเลยครับพี่เพราะว่าไม่รู้ว่า เมียจะบ่นเมื่อไหร่นะครับ
อ๋อ
เอาเอาเรื่องเรื่องผมก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้แบบไม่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 ค่อยไปยุ่งอะไรกับใครเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็คือเลี้ยงลูกแบบ
เลี้ยงลูกดีกว่าเลี้ยงลูกสำคัญสุดเพราะว่าลูกลูกจะเริ่มพัฒนาการคือการกินนะครับก็เลยแบบว่าให้ความสำคัญในเรื่องของการกินเพราะว่าต้องเริ่มบดอาหารแล้วครับ
เพราะหกเดือนแล้ว
ใช่ครับพี่ครับ
แล้วงานเข้าไหมอ่ะแบบเนี้ย
งานเข้า
เออ พรีเซนเตอร์
เข้าเข้ายังไงครับอ๋อ
งานเข้า
อ๋อมีมีมีบ้างนะครับจริงๆอ่าจริงๆแล้วงานก็จะเป็นคุณแม่เขาจัดการอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าก็มีติดต่อลูกมาเรื่อย
ใช่ใช่ใช่ครับก็ก็เป็นความน่ารักของอ่าตัวน้องกับคุณแม่นะครับต้องขอบคุณคุณแม่ใบหม่อนที่แบบใบหม่อนเขารักลูกครับแล้วดูแลลูกดีแล้วก็ทำให้คนอื่นแบบเอ็นดูครับบางทีงานไหนที่แบบ ช่วยพี่ๆเขาได้ครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันแบบไม่ค่อยดีใครที่ส่งของมาแล้วก็ช่วยโปรโมทให้เต็มที่ครับ
ๆแล้วเราดูแบบถ้าเป็นงานที่ติดต่อมาแจ็คดูยังไงบ้างที่อันไหนที่แบบให้ลูกรับได้อันนี้ไม่ควรรับอะไรแบบเนี้ย
จริงๆอ่าอาจจะเป็นงานที่แบบ ที่แบบเด็กเขาไม่ไม่เหมาะฮะ เช่นแบบว่าเป็นวิ่งสี่คูณร้อยเมตรอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวก่อน
<laughs> อาจจะไม่รับไม่ใช่ใช่
เดี๋ยวก่อน
คือมันมันไม่มีขนาดนั้นหรอกพี่เอาจริงคืองานที่มันเหมาะไม่เหมาะก็ผมว่าไอ้คนติดต่อมามันก็ต้องมีสมองในการคิด ว่าแบบ คือเราเราแค่มองว่าเราแค่มองว่า อะไรที่งานที่เหมาะกับเด็ก
อ่า
คือเด็กเนี่ยสำคัญเลยคือต้องให้เขาไปเจอสังคมสังคมเยอะๆ
อ่า
อย่างเช่นแบบ พอเจอคนเยอะๆอย่างเงี้ยครับภูมิต้านทานหรือความกลัวของเด็กอาจจะน้อยลงผมก็เพิ่งศึกษานะพี่เพราะผมก็ได้ได้ฟังจากผู้ใหญ่หลายๆคนบอกมาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อย่างไปเจอพี่มดดำเงี้ยเขาก็มีกลัว
อ่ะ
อา
มีกลัวแรกๆแล้วก็สักพักหนึ่งพอให้อยู่ไปนานๆสักพักก็คากิก็เริ่ม
คุ้นชินแล้วเออ
ชินแล้วชินเลยครับ
ตอนนี้ก็คือชอบเลย ชอบเราไม่ดัง
เขา พี่มดดำชอบครับ
เอาเด้อ
ใช่
หลงหลานแล้วใช่ไหม
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นดวงดีของคากิครับ
เออ
เป็นไงบ้างชีวิตคุณพ่อ
เอ่อก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยแบบว่าเหนื่อยแต่มีความสุขนะครับเพราะว่าเอ่อลูกเนี่ยมาเติมเต็มในในสิ่งที่ทำให้เราแบบ มีสติในการใช้ชีวิต
อืม
มีแบบ ความอึดในการทำงาน
อา
มีความแบบอ่า รู้เป้าหมายว่าควรจะทำอะไรให้ลูกอะไรเงี้ยครับ
อา
แสดงว่าใช้คำว่ารู้ซึ้งคำว่าพ่อได้แล้ว
ใช่ใช่ผมว่า ผมว่าผมเคยฟังผู้ใหญ่พูดมาว่าเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะมีครอบครัวจะรู้เองอะไรเงี้ยตอนแรกก็แบบเอ้ยอะไรผู้ใหญ่คนนี้เพ้ออะไรอะไรเงี้ยแต่ปรากฏพอมีปุ๊บอ๋อเข้าใจบริบทของของคนนั้นแล้วที่บอกเราอะไรเงี้ย
คือทุกวันนี้ทุกวินาทีหาเงิน ก็คือแบบเพื่อลูก เพื่อลูก คิดแบบนี้เลย
ใช่เพื่อลูกแล้วก็ตัวเองด้วยแล้วก็ครอบครัวด้วยครับเพราะว่ามันต้อง balance ให้ดีๆอะไรเงี้ยครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องขอถามเรื่องเพื่อนเราแน็กชาลี
ได้ครับยินดีครับ ครับผม
ได้ตามข่าวบ้างไหมว่าแบบแน็กก็ช่วงนี้ก็แบบดราม่าถาโถมมากเลย
โอ้ผมไม่กล้าไปยุ่งเลยครับเพราะว่าจริงแล้วก็อย่างที่บอกนะครับยุ่งไปผมก็เจ็บตัวครับ
อา
<laughs> มันเป็นเรื่องแบบ คนในครอบครัวครับแล้วเราเราไปยุ่งแล้ว ไม่รู้เขาจะดีกันเมื่อไหร่ครับแล้วไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะครับจริงๆเราแค่เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายครับขอให้ออกมาดีๆแล้วก็ แล้วก็แบบขอให้แบบ ลงตัวให้ดีครับขอให้โชคดีครับ
เราได้มีการทักไปหา
พูดคุยอะไรยังไงถามไทย
ผมไม่ยุ่งเลยครับไม่ไม่ไม่ยุ่งเลยไม่กล้ายุ่งครับยุ่งมีแต่โดนครับผมไม่รู้ว่าฝ่ายไหนเป็นอะไรยังไงโอ้ ผมเลี้ยงลูกดีกว่าครับ
เออ
แต่ก็เป็นห่วงใช่ไหม
ผม อะไรนะฮะ
ก็เป็นห่วงอยู่เป็นห่วงเพื่อน
อ่าเป็นห่วงทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับเป็นห่วงแบบเหมือนแบบแบบแบบถ้าถ้าผมทำรายการได้อะครับก็ผมจะให้ มามามาดีกันเลยครับ <laughs> มาดีกัน
อยากทำรายการให้เคลียร์กันอย่างนี้เหรอ
ไม่ไม่หมายถึงแบบทุกทุกคู่หลายๆคู่ที่แบบว่า
อ๋อ
พอเธอพอเธอมึงอย่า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 ทะเลาะกันเลย
เออ
ฝุ่นฝุ่นมันเยอะ
ทุกวันนี้ก็อัปเดตตามข่าวสารไป
ใช่ใช่ผมว่าจริงๆแล้วทุกปัญหาในครอบครัวมันมีหมดแต่พวกคุณจะแก้กันยังไงก็อยู่ที่พวกคุณเลยว่ะเพราะว่าถ้าผมไปไปยุ่งเองเดี๋ยวผมซวย
เราก็ไม่อยากเราก็ไม่
เหมือนชาวเน็ตชาวเน็ตบางส่วนเขาก็อยากให้คนสนิทไปช่วยไปแนะนำไป
ไปไปเป็น กาวใจ
ไป
เตือน
ชาวเน็ต
แนะนำไปเตือนอะไรอย่างเงี้ย
ชาวเน็ตเท่ากับ
ชาวเน็ตใช่ไหม
ใช่
ชาวเน็ตก็มายุ่งปุ๊บแล้วชาวเน็ตคนหนึ่งก็เสือกอะไร ชาวเน็ตกับชาวเน็ตตีกันแล้ว ชาวเน็ตจะไอชาวเน็ตบอกไอแจ็คยุ่งหน่อย ไอ้ชาวเน็ตคนนึงเสือกอะไรคะแจ็ค เสือกเนาะแจ็คอะไรเงี้ย ไอ้นี่ก็ไม่เป็นไรก็เสือกต่อสิ
เราอยู่นิ่งๆดีกว่า
ใช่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 
ตอนนี้ไม่ขอยุ่งกับใครดีกว่า
อย่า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 ด่าได้เติมเน็ตก็แล้วแต่เลย
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่แจ็คครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ฝากฝากอ่าพี่พี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่กุมภาเผื่อมีโปรเจกต์เดี๋ยวเรียนเชิญพี่ๆด้วยนะครับ
ได
โปรเจ้กต์อะไรโปรเจกต์อะไรแง้มๆก่อน
โปรเจกต์อะไรพูด
ทำทำ
แง้มๆก่อนแง้มๆก่อน
insert ก่อน
insert ก่อน insert ก่อน
เดี๋ยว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 บอก